มาระโก บทที่ห้า พระองค์กับพวกสาวกก็ข้ามทะเลไปอีกฟากหนึ่งไปยังเขตแดนของเมืองเกราซา พอพระองค์เสด็จขึ้นจากเรือชายคนหนึ่งที่มีผีโสโครกสิงออกจากอุโมงค์ฝังศพมาพบพระองค์ คนนั้นอาศัยอยู่ตามอุโมงค์ฝังศพ ไม่มีใครสามารถล่ามเขาไว้ได้อีกแล้วแม้จะด้วยโซ่ตรวนเพราะเคยล่ามโซ่ตรวนเขาหลายครั้งแล้วแต่เขาก็หักโซ่และฟาดตรวนหลุดออกไม่มีใครมีแรงพอจะทำให้เขาสงบได้ เขาคลั่งร้องอื้ออึงและเอาหินเชือดตัวเองอยู่เสมอตามอุโมงค์ฝังศพและบนภูเขาทั้งกลางคืนและกลางวัน เมื่อเขาเห็นพระเยซูแต่ไกลก็วิ่งเข้ามากราบไหว้พระองค์แล้วร้องเสียงดังว่า
ข้าแต่พระเยซู พระบุตรของพระเจ้าสูงสุด พระองค์ต้องการอะไรจากข้า ขอพระองค์สาบานในพระนามของพระเจ้า ว่าจะไม่ทรมานข้า
ที่พูดเช่นนี้เพราะพระองค์ตรัสกับมันว่า
ไอ้ผีโสโครกจงออกมาจากคนนั้น
แล้วพระองค์ตรัสถามมันว่า
เจ้าชื่ออะไร
มันตอบว่า
ข้าชื่อกองพล เพราะว่าพวกเรามีหลายคนด้วยกัน
มันจึงอ้อนวอนพระองค์อย่างมากที่จะไม่ให้ขับไล่พวกมันออกจากเขตแดนเมืองนั้น ขณะนั้นมีสุกรฝูงใหญ่กำลังหากินอยู่ที่ไหล่เขาใกล้ๆนั้น ผีเหล่านั้นก็อ้อนวอนพระองค์ว่า
ขอส่งพวกเราเข้าไปในฝูงสุกร เพื่อให้พวกเราสิงในตัวพวกมัน
พระองค์ก็ทรงอนุญาต ผีโสโครกเหล่านั้นจึงออกไปสิงอยู่ในสุกร แล้วสุกรทั้งฝูงประมาณ สองพัน ตัวก็วิ่งกระโดดจากหน้าผาชันลงไปในทะเลและสำลักน้ำตาย ส่วนพวกคนที่เลี้ยงสุกรนั้นต่างหนีไปและเล่าเรื่องนี้ทั้งในเมืองและนอกเมือง คนทั้งหลายก็ออกมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น พวกเขามาหาพระเยซูและเห็นคนที่เคยถูกผีทั้งกองเข้าสิง นุ่งห่มผ้ามีสติสัมปชัญญะนั่งอยู่ที่นั่นพวกเขาจึงเกรงกลัว แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้พวกเขาฟังถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนที่ถูกผีสิงและที่เกิดกับฝูงสุกร คนทั้งหลายจึงพากันอ้อนวอนขอให้พระองค์เสด็จไปเสียจากเขตเมืองของพวกเขา ขณะที่พระองค์กำลังเสด็จลงเรือคนที่เคยถูกผีสิงอ้อนวอนขอติดตามพระองค์ไปด้วย แต่พระองค์ไม่ทรงอนุญาตพระองค์ตรัสกับเขาว่า
จงไปหาพวกพ้องของท่านที่บ้าน แล้วบอกพวกเขาถึงสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำแก่ท่านว่ามากเพียงไร และเล่าถึงพระเมตตาที่พระองค์ทรงสำแดงแก่ท่าน
คนนั้นจึงทูลลาแล้วเริ่มประกาศในแคว้นทศบุรีถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูทรงทำเพื่อเขาและคนทั้งหลายก็ประหลาดใจ เมื่อพระเยซูเสด็จลงเรือข้ามฟากกลับไปแล้วมหาชนมาเฝ้าพระองค์ ขณะที่พระองค์ยังทรงประทับที่ริมฝั่งทะเล และมีนายธรรมศาลาคนหนึ่งชื่อไยรัสมาที่นั่น เมื่อเขาเห็นพระเยซูก็กราบลงที่พระบาทของพระองค์ แล้วทูลอ้อนวอนพระองค์ว่า
ลูกสาวเล็กๆของข้าพระองค์ป่วยหนัก ขอพระองค์เสด็จไปวางพระหัตถ์บนเธอ เพื่อเธอจะหายโรคและมีชีวิตอยู่
พระองค์จึงเสด็จไปกับเขา มหาชนตามไปและเบียดเสียดพระองค์ มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรคโลหิตตกมาสิบสองปีแล้ว เธอทนทุกข์ลำบากมากกับหมอหลายคน และสูญสิ้นทรัพย์ที่เธอมี แต่โรคนั้นก็ไม่ได้บรรเทา กลับยิ่งกำเริบหนักขึ้น เมื่อหญิงผู้นั้นได้ยินถึงเรื่องพระเยซูเธอก็เดินเข้าไปในฝูงชนที่มาทางข้างหลังพระองค์และแตะต้องฉลองพระองค์เพราะคิดว่า
ถ้าฉันได้แตะต้องเพียงฉลองพระองค์ ฉันก็จะหายโรค
ทันใดนั้นโลหิตที่ตกก็หยุดแห้งไปและหญิงผู้นั้นรู้สึกตัวว่าโรคหายแล้ว พระเยซูเองก็ทรงรู้สึกทันทีว่าฤทธิ์ซ่านออกจากพระองค์ จึงเหลียวหลังมาหาฝูงชนตรัสว่า
ใครแตะต้องเสื้อของเรา
พวกสาวกทูลว่า
พระองค์ทอดพระเนตรเห็นอยู่แล้วว่า ฝูงชนกำลังเบียดเสียดพระองค์ แล้วพระองค์ยังจะทรงถามอีกหรือว่าใครแตะต้องเรา
พระเยซูทอดพระเนตรดูรอบๆเพื่อจะดูว่าใครเป็นคนที่ทำ หญิงผู้นั้นก็กลัวจนตัวสั่นเพราะรู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเอง จึงมากราบลงทูลพระองค์ตามความเป็นจริงทั้งสิ้น พระองค์จึงตรัสกับหญิงผู้นั้นว่า
ลูกหญิงเอ๋ยที่หายโรคนั้นก็เพราะลูกเชื่อ จงไปเป็นสุขและหายโรคนี้เถิด
ขณะที่พระองค์ยังตรัสไม่ทันขาดคำ ก็มีบางคนมาจากบ้านนายธรรมศาลาบอกว่า
ลูกสาวของท่านตายแล้ว ยังจะรบกวนอาจารย์อีกทำไม
แต่พระเยซูไม่สนพระทัยสิ่งที่พวกเขากล่าวนั้น พระองค์ตรัสกับนายธรรมศาลาว่า
อย่าวิตกเลยจงเชื่อเท่านั้น
พระองค์ไม่ประทานอนุญาตให้ใครไปด้วย เว้นแต่เปโตร ยากอบและยอห์นน้องชายของยากอบ เมื่อพระองค์เสด็จไปถึงบ้านของนายธรรมศาลาแล้ว ก็เห็นคนกำลังวุ่นวายร้องไห้คร่ำครวญอย่างมาก เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปแล้ว จึงตรัสถามพวกเขาว่า
พวกท่านร้องไห้วุ่นวายไปทำไม เด็กคนนั้นยังไม่ตายเพียงแต่นอนหลับอยู่เท่านั้น
พวกเขาก็พากันหัวเราะเยาะพระองค์ หลังจากพระองค์ไล่คนเหล่านั้นออกไปแล้ว จึงพาบิดามารดาและพวกสาวกที่ตามพระองค์มานั้นเข้าไปในที่ที่เด็กอยู่ พระองค์ทรงจับมือของเด็กหญิงผู้นั้นตรัสว่า
ทาลิทาคูม
แปลว่า
เด็กหญิงเอ๋ยจงลุกขึ้นเถิด
เด็กหญิงคนนั้นก็ลุกขึ้นเดินทันที เพราะว่าเด็กคนนั้นอายุสิบสองปีแล้ว พวกเขาก็ประหลาดใจอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ พระองค์ทรงกำชับพวกเขาว่า อย่าให้คนอื่นล่วงรู้เรื่องนี้เป็นอันขาด แล้วทรงบอกให้เขานำอาหารมาให้เด็กคนนั้นรับประทาน